เปลี่ยนส่ง 1-0 2-0 3-0 เปลี่ยนส่ง 1-3 เสีย เปลี่ยนส่ง 4-1 เปลี่ยนส่ง 2-4 เปลี่ยนส่ง 5-2 เปลี่ยนส่ง 3-5 เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนส่ง 6-3 ส่งลูกเสียสูงเกินไปเปลี่ยนส่ง 4-6 เปลี่ยนส่ง 7-4วรพลโอเคไหมโอเคนะไม่ได้นะ เปลี่ยนส่ง 5-7 เปลี่ยนส่ง 8-5 เปลี่ยนส่ง 6-8 เปลี่ยนส่ง 9-6 เปลี่ยนทรง 7-9
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 5 กไก่ขไข่ 7158 กรุงเทพมหานคร ขอความกรุณาไปเคลื่อนย้ายรถของท่านเวลานี้ด้วยนะคะ
เปลี่ยนทรง
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
10-7
5 กไก่ขไข่ 7158 กรุงเทพมหานคร
11-7 พัก
ขอความกรุณาไปเคลื่อนย้ายรถของท่านเวลานี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จินเวลาเสิร์ฟอย่าเหยียบเส้นเลย เวลาเสิร์ฟอย่าเหยียบเส้น เวลาเสิร์ฟอย่าเหยียบเส้น อย่าเหยียบเส้น
แล้วเมื่อกี้สูงมากไหม สูงขนาดนั้นเลย
คู่ต่อไปในสนามที่ 3 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปี แมตช์ที่ 5 ธนากรมีชัยจากสมาคมกีฬาเมืองเก่าและภูวนาถหอบดีกิจจากเสนาสปอร์ตสเตชั่น
สนาม 4 20 วินาที สนาม 4 20 วินาที ครับ
กับปุณทิติตั้งสิริจากบอยคลับ
ครับ
และพาโชติอาจทวีกุลจากราชพฤกษ์นครราชสีมา กรรมการผู้ตัดสินคุณก้องพลก้องนวกุล
11-7 เล่นได้
กรรมการกำกับการส่งลูกคุณธีรพลแสงทอง
เปลี่ยนทรง 8-11เปลี่ยนทรง 12-8เสีย 13-8
สนามที่ 6 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปี แมตช์ที่ 6 สิทธิสิน สิทธิสินทรัพย์ และมหัศจรรย์แสงเชื้อพ่อจากนอร์ทอีสต์อะคาเดมี่
14-8
กับบริโนตก้องมีศักดิ์และวัชชนสิทธิยินดีจากสายรุ้งสปอร์ตคลับ กรรมการผู้ตัดสินคุณพนัส นารนอง กรรมการกำกับการส่งลูกคุณดวงใจสิริวัฒนาสิน
15-8เปลี่ยนทรง 9-15เปลี่ยนทรง 16-9
17-9 ส่งลูกเสียสูงเกินไปเปลี่ยนส่ง 10-17 เปลี่ยนส่ง 18-10 19-10 ออกเปลี่ยนส่ง 11-19 เปลี่ยนส่ง 20 เกมพอยต์ 11 เกมที่ 1 ธนดล ยันต์มงคลและชินแก้วเทวีเป็นฝ่ายชนะ 21-11
ไปเสิร์ฟ
ยินเสิร์ฟนะครับ ลูกเสิร์ฟพอตีอยู่ลูกเดียวเนี่ยก็คือจะตีวางก็วางแต่พอให้มีแทงแม่นๆคือมันต้องมีความหลากหลายแต่ละที่บอกแล้วเขาเสิร์ฟไม่ดีแต่เราเปิดเกมเสิร์ฟเราให้ละเอียดเราตีให้มันผ่านๆไปแค่ไม่ให้มันเสียเรา แค่ตอนนี้เจอออกลูกแต่ลูกพวกมันไม่กล้าออกลูกกันแล้ว มันจะได้แต้มเขาได้ไง ความไม่กล้าออกลูกคืออะไรไอ้เรื่องมันคือแต่ประคองจะทำอะไรมันจะบุกแล้วแบบเวลารับทีนึงรับ ไม่มีทีก็เปลี่ยนหมดเลยอะ นึกออกไหมเราพอเราลูกตก อยู่ แขนล้วนๆเหวี่ยงเข้าไปจะเหวี่ยงอะไร นั้นก็ย่อเตรียมชนเตรียมเดินดีแล้วน้องหน้าวางมีช่องกลับ คือเรามันต้องเล่นบุกได้เปรียบตอนนี้พวกเองรับแล้วรับกันอยู่ เอาใหม่สมาธิดี สำคัญเสิร์ฟรับเสิร์ฟอะพอ ไม่มั่นใจตัวเองเลยพอไม่กล้าตัดสินใจอะไรทุกอย่างมันลังเลไปหมดในชีวิตเขา เขาทำอะไรเขาทำ มันไม่มีเวลามาลังเลแล้ว ไม่มีเวลามาคิดว่าอะไรมันถูกต้องหรือผิด มีแต่ทำหรือไม่ทำ
ใครรับ โอเคไป
เกมที่ 2 0 เท่าเล่นได้ เปลี่ยนทรง1-0เปลี่ยนได้ครับ เปลี่ยนทรง1เท่า2-1เปลี่ยนทรง2เท่า3-2เปลี่ยนทรง3เท่า4-3ครับ
คู่ต่อไปในสนามที่ 8 ชายคู่รุ่นอายุต่ำกว่า 17 ปี แมตช์ที่ 7 สุริยะเจียมวีระบรรยงและกันทรเสนีวงศ์ณอยุธยาจากแฟลตล่า กับณัฐวุฒิผู้ตระกูลและชยกรเวชวงศ์จากบ้านทองหยอด
5 3
กรรมการผู้ตัดสินคุณยุทธการวงทองบาง กรรมการกำกับการส่งลูกคุณณัฐวุฒิเขาภูเขียว นักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในรอบเวลา 20 นาฬิกา
6-3
ขอให้มารายงานตัวด้านหน้าสนามด้วยค่ะ นักกีฬาที่จะทำการแข่งขันในรอบเวลา 20 นาฬิกา ขอให้มารายงานตัวที่ด้านหน้าสนามด้วยค่ะ
7-3เสีย 8-3เปลี่ยนทรง 4-8เสีย เปลี่ยนทรง 9-4 14เปลี่ยนทรง5-10เปลี่ยนทรง11-5พัก
ตีแบบลูกแบบ ลูกมาหน้าคอเก้าแล้ว ที่แบบจะตีลูกแบบจับตีหน้า สมาธิดี นะ จะแบ็คก็แบ็คก็ตรงเฉียงก็ค่อยตี ลนลานไปหมดเลยแบ็คแฮนด์อ่ะ ถ้าเป็นแบบฝั่งเนี้ยเวลาแข่งลูกอ่ะมันฟังแข่งเช่นเดียวกัน คือฝั่ง ตีฝั่งมันจะแบบปกติแล้วต้องตีแรงตอนแรกมันจะออก
สนาม4 20 วินาที สนาม4 20 วินาที ตัวครับ
เอาเร็ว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  วรพลรับ
11-5 เล่นได้ เปลี่ยนทรง6-11เปลี่ยนทรง12-6เสีย 13-6 14-6เปลี่ยนทรง7-14เปลี่ยนทรง15-7ส่งลูกเสียสูงเกินไป เปลี่ยนทรง8-15 เปลี่ยนทรง 16-8 เปลี่ยนทรง 9-16 เปลี่ยนทรง 17-9 เปลี่ยนทรง 10-17 เปลี่ยนทรง 18-10 19-10 20 แมตช์พอยต์ 10 เกม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผลการแข่งขันธนดล ยันต์มงคลและชินแก้วเทวีเป็นฝ่ายชนะ 21-11 21-10
ใส่แมสด้วยนะครับ ใส่แมสด้วยนะครับ